Random Perk Challenge
เอาละครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่รายการ Random Perk Challenge นะครับ ก็เดินทางมาถึง EP ที่ 6 กันแล้วนะครับ ของตัว Demogorgon นะครับ ก็สุ่มทั้งหมด 3 ครั้งเหมือนเดิมนะครับ ก็หลาย ๆ EP ก่อนนี้ก็คือ perk ค่อนข้างเชี่ยมากเลยก็คือภาวนานะครับ ขอให้ได้ perk ดีๆครับ ด้วยความมันเป็น Random Perk นะครับ มันจะค่อนข้างเล่นยากด้วยแหละครับ แต่เพื่อความท้าทายไงระดับ killer เก่งๆ อย่างผมแล้วต้องแบบ มันเล่น perk ปกติไม่ได้แล้วไง โอ้โห แต่อันนี้ก็คือท้าทายเกินไปครับ ก็คือค่อนข้างจะท้าทายเลยสำหรับตัว Demogorgon นะครับ perk แบบนี้นะครับโอ้โหไปพ่อของเล่น เอาละครับผมก็จัด perk มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ perk แรกของผมก็คือการตีพลาดนะครับ ก็คือเมื่อเราตีพลาดก็จะกลับมาตีได้ไวนะครับ ซึ่งไม่มีผลกับ skill Demo เราแน่นอน ไม่รู้ได้มาทำไม perk ที่2นะครับก็คือ perk หมู่นะครับ เมื่อทำการตีผู้รอดชีวิตเจ็บนะครับ ก็ทำการติดสถานะเวอร์วะนะครับส่วน perk ที่3นะครับ เมื่อผู้รอดชีวิตเสียสถานะร่างกายไป1ขั้น เมื่อทำการกด skill check โดนนะครับ จะเห็นออร่านานถึง10วินะครับก็ประมาณว่าตีผู้รอดชีวิต1คนเจ็บแล้วมีคนปั่นกด skill check โดนก็จะเห็นออร่าของผู้รอดชีวิตนะครับ ซึ่งเราเอา add-on เห็นออร่าไปอยู่แล้วครับ ซึ่งก็เราก็รู้ตำแหน่ง survivor อยู่แล้วครับ ก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ครับส่วน perk ที่4ครับ ก็เป็น perk สัมผัสสยองนะครับ perk โง่ๆนะครับ ซึ่งเป็นการกด skill check เล็กนะครับไว้ท้าทาย survivor นะครับ ซึ่งเขากดกันโดนทุกคนอยู่แล้วครับ รวมๆก็เป็น perk โง่ๆนะครับ4 perk รวมกันนะครับ ถือพยาบาลมา3คน กล่องเครื่องมืออีก1เยี่ยมเลย ได้ด่านทานทรมาน ตอนนี้ผมมาทรมานเลย เล่นไงเนี่ย วางหลุมก่อนเลยแล้วกันครับ เราเอา add-on เห็นออร่ามาก็ต้องใช้ add-on เห็นออร่าให้เป็นประโยชน์นะ เราต้องใช้การหาออร่าคนเพื่อหาคนต้นเกมให้เร็วที่สุด เดี๋ยวไปวางตรงนี้ อ้าว แล้วมันเจอคน คงไม่ต้องหาออร่าแล้ว เพราะมันเจอคนแล้ว แต่วางหลุมก่อน เพื่อความชัวร์ไง ในการวับไปกลับไปมา แสดงว่าอยู่โซนนั้นกันเยอะสิ ไม่ต้องมุดแล้วครับจังหวะนี้ เดินไล่เลยเพียวๆ โอ้โห หักมุมซะด้วย นั่นไง ใช้ skill ว่าแล้วไม่ติดหัวหมูจริงๆด้วย อ๋อ เมื่อเจ็บเห็นไหมครับ เขากด skill check โดนเราเห็นออร่าเลยเห็นไหม อย่างน้อยก็ได้ใช้ perk นะ แล้วก็น่าจะฮิวยากอยู่ครับ เพราะว่าเรามีสัมผัสสยองไง ถ้าฮิวใกล้ๆเรานี้ไม่ได้นะ ต้องเสียเวลาไปฮิวไกลๆนะ perk ค่อนข้างประโยชน์อยู่นะ แต่เขากด skill check กันโดนหรือเปล่า อีกาบินอยู่บ้านใหญ่ ไปบ้านใหญ่คนนึง โอ้โห และไอ้นี่ ปั่นต่อหน้าต่อตา มันไม่ได้จริงๆว่ะ ไอ้หนุ่มขายพิซซ่าแล้ววิ่งติดด้วย เห็นไหม เอา perk การตีพลาดมา มันก็ไม่มีผลกับ skill อยู่ดีอ่ะ นี่อย่างน้อยได้ตีติดหัวหมูไปแล้ว กี่มองนะมองหลอก เฮ้ยเชี่ยก้าววนด้วยว่ะของจริง เฮ้ยโดนหน้าต่างของจริงจัด เฮ้ย จะว่าไปนี่มันเฮ้ยเชี่ยแข็ง เฮ้ยนิ่งว่ะ นี่เจอหมุนแบบเฮลิคอปเตอร์ไปก่อนไม่หลงเลยเหรอ ครับ ไม่ได้จริงว่ะไม่ได้จริงว่ะคือแบบ อันนี้คือไม่ได้จริง อย่ามาเทเลทับบี้แถวนี้ กระทืบไม้ก่อนค่อยโอ้โหมึงช่างกล้า เจ็บแล้วยังปั่นต่อด้วยโอ้โห มันไม่ไปฮิวบ้างเหรอวะ เฮ้ยไปฮิวก่อนก็ได้เพื่อนรีบปั่นกันไปไหน โดดหน้าต่างต้องพังประตู วน โห ทรงเข้มนะเนี่ยคนนี้ทรงเข้มนะ ตายยากเปล่านี่ไง จังหวะนี้ต้องนิ่งรีบไป skill ไม่ได้เดี๋ยวนาน 70-80% ของ Public คือ Survivor ที่มีตายยากเกือบทุกคน โอ้โห1คน2เครื่อง นี่ยังไม่รวมไอ้เครื่องเนินนะที่มันปั่นไว้อะ เผลอๆจะเสร็จแล้ว3เครื่อง ต้องใช้หัวหมูปะโอ้โหไม่ได้เลยเสียเวลา ไม่เอาเอาหัวหมูดีกว่า แล้วกูซ้ำเลยแบบนี้กูซ้ำเลย ต้องรีบซ้ำก่อน perk เราไม่ค่อยเอื้ออำนวยต่อการ late game ต้องเร่งจังหวะเกมกันหน่อยแล้ว สาธุบุญกุศลที่กูทำมาขอมันไม่มีแทงหลัง เสือกอะไรเฮ้ย ไอ้นี่มันทำตัวเทเลทับบี้สักจริง แม่เทพ โดด ไม่โดดกลับด้วย เฮ้ยไม่เข้าไม้ด้วย ไอ้ของจริงจัด ของจริงเกิน เมื่อกี้ผมไม่มองหลังนะผมเลยกล้าใช้ skill อะก็เลยคิดว่าเขาคงไม่ตายยากหรอก ผมต้องเอาคนนี้ตายอะจะมุด จะผมหลบแถวนี้แหละแล้วก็เช็คดูว่ามีคนอยู่ไกลเปล่าถ้ามีคนอยู่ไกลก็ไล่คนอยู่ไกลให้เอาล้มก่อน คือแบบว่าบีบให้คนหนึ่งมาช่วยนะ งั้นเขาจะเป็นการปั่นไฟอุ้ยมีคนเจ็บ อ้าวอย่างนี้หวานเลย ถ้าคนนี้ล้มก็สวยอ่ะอีกคนนึงต้องวิ่งมาช่วยอ่ะ เรียบร้อย เรียบร้อย เพิ่งมาจากไหนเนี่ย รีบมาเกินไปเป้า นี่ ผมไม่รู้ว่าผมรู้ความรู้สึกผมว่าเรา skill ตีอ่ะมันเหมือนว่าเราไล่ได้ไวกว่า ตายยาก ไม่ตายยาก นึกว่าจะตายยากบอกให้เพื่อน นั่งแกะลูก เดี๋ยวค่อยไปซ้ำนะ ผมเอาล้มก่อน ต้องเปลี่ยนจังหวะให้แบบ ให้เขาปั่นไฟนานขึ้นนิดนึงมุดเลยแล้วกัน ฮะ เอ้า ไปไหนอะ เดอะไวท์ไปไหนอะเห็นแต่ซาลีน่าไม่เห็นเดอะไวท์ What เอ้า เดอะไวท์หายเอาแล้วเดอะไวท์ไปแตะเพื่อนเหรอ หรือมันลุกเองอะ ก็แล้วกันครับ ต้องหาเดอะไวท์นะยังไงก็ต้องเอาเดอะไวท์ตาย เอาคนนี้ล้มก่อน โอเคตายยากไปแล้ว เดอะไวท์แอบตู้บ้านเล็กเหรอ มันก็เป็นไปได้ว่าแอบตู้บ้านเล็กอะ เพราะว่าตอนมุดเราไม่เห็นออร่าโอเคเจอกันแล้วถ้าเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามจัง จะจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเดี๋ยวว่าจัง ถึงเวลาของนายแล้วสินะ ต่อให้ใครมาบล็อกนายก็ตายอยู่ดี อย่าพยายามเลยเฮ้ยมันหายเจ็บได้ไง ไอ้นี่มีของ มันจะเกินไปแล้วนะ แล้วไปไหนเร็วจังอะ โอเควิ่งเข้าบ้านใหญ่ นายคิดว่ามาแถวๆบ้านใหญ่จะต่อเวลาให้นายได้นานขนาดนั้นหรอ มันคงจะเป็นไปไม่ได้หรอกต่อให้นายจะเปย์เพื่อเอารอบยังไงก็แล้วแต่ โอ้โหแล้วมันกดใส่ยากเลย แล้วยืนมองหน้ายืนมองหน้าไม่เป็นไร กูไม่รีบไอ้นี่ตายมึงกับกูรายต่อไปแน่นอนครับ กูจะยืนแบบว่ายืนแบบ เยาะยมชงเชยอยู่หน้าเสาเลยนะคุณแนนซี่ แบบพยักหน้าให้ด้วย ถ้ามีโอกาส นี่แล้วตายกลัวชัวร์ไงนึกว่าจะไฟฉายแต่ไม่น่ามีนะตอนเริ่มเกมเห็นมีพยาบาล3คน เอาละครับคุณแนนซี่ โหเครื่องนี้จะเสร็จ คุณแนนซี่ครับ เมื่อกี้ได้ข่าวว่าคุณมองหน้าผมอย่างนั้นเหรอ ไม่เอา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 เอาเทเลทับบี้ก่อน ไม่เอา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 เอาอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้ตีฟรี ขึ้นมาวิวไปก่อนนะ กระโดด โอ้ยมีไลท์ เจ๋งแจ๋ว แนนซี่เรามาต่อยก2กันดีกว่าเมื่อกี้ผมแบบว่าต้องแวะไปตีเครื่องแป๊บหนึ่งอ่ะ เฮ้ยตีคนที่เครื่อง หลบได้อย่างนั้นหรอ หลบได้แล้วไปไหนได้อะตรงนี้มันโล่งนะจ๊ะ เครื่องเนินเยอะเครื่องตรงบ้านใหญ่ก็เยอะ มีเครื่องจะเสร็จตั้ง2เครื่อง โหแล้วคนนี้เพิ่งเฟสแรกสถานการณ์ไม่ค่อยดีตอนนี้เราต้องรีบไล่นะผมว่ายังไงต้องไล่เลยแหละ เพราะถ้าเราไม่ไล่ก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้เขาปั่นเครื่องโอเค หลังผมน่าจะมีคนหนึ่งเฮ้ยเมื่อกี้เห็นออร่าวิ่งไปช่วยแล้วคนหนึ่ง คนนั้นวิ่งไปช่วยอยู่แสดงว่าไม่มีคนปั่นไฟ ไล่คนนี้ให้ล้มแล้วรีบแขวนแล้วรีบไล่ต่อน่าจะได้อยู่ ไอ้เทเลทับบี้นี่มันวิ่งไม่มองหลังดีกว่า มันวิ่งไม่มองหลังเลย มันใช้จิตสัมผัส มันซิกแซกงูคดรถเลื้อย ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ skill แล้วไม่ skill แล้วตีธรรมดานี่แหละ เครื่องเนินน่าจะเสร็จ อุ้ย อ้าว <laughs> มันโดดทำอะไรวะ <laughs> อุ้ย อุ้ยเจ็บนะ ทำไรอ่ะ ทำไม้ใส่หน้าหรอ แต่อย่างนี้สถานการณ์ค่อนข้างโอเคแล้วค่อนข้างกลับมาดีครับ เพราะว่าเราแขวนตรงเครื่องที่เขาปั่นเยอะนะ เราก็จะได้คุมคนแล้วก็ได้คุมเครื่อง สถานการณ์แบบเริ่มคลายความกดดันมานิดนึง โอเคฮิวก็อยู่นะ เอาคนนี้ให้เจ็บแล้วไล่คนนี้ เพราะคนนี้จะอ้อมไปช่วยเพื่อน คนนั้นวิ่งไปบ้านเล็กหรอ โดด แล้ววิ่งไปช่วยเพื่อนปะ ไม่น่าวน เดี๋ยว อ๋อแนนซี่มาช่วย นึกว่ามันแบบว่ามาช่วยได้เร็วขนาดนั้น แขวนก่อนละกัน ตรงนี้เป็นเครื่องอ่ะเราแขวนแล้วเราคุมเครื่องได้นะ เครื่องโซน ถ้าจากแบบ เราคิดว่ามันเนียนเหรอครับ คุณคิดว่าชุดมันกลมกลืนมากเลยเหรอครับคิดว่าสายตาผมไม่เห็นเหรอครับ แล้ววิ่งมาให้ตีด้วยก้าวร้าวเกิน เดี๋ยว ไม่ทัน <laughs> ทรงนี้ทรงแบบว่าทรงยอมแพ้แล้วป่ะ โอเคโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวรีบจบเกมให้ ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมจนจบนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับขอบคุณครับ